大家好同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับอูหานเล่าชื่อกันอีกเช่นเคยนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกับเราซื้อแล้วหรือยัง เก่งมากค่ะเฟยฉางห่าวค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เรามาเซียนฟู่ฉีจ่ายช่างเคอหรือว่าทบทวนก่อนเรียนนะคะจำได้ไหมคะว่าคราวที่แล้วเราซื้อสอนเรื่องอะไร อ่าเก่งมากค่ะคราวที่แล้วนะคะ เราซื้อสอนเรื่องประเทศ เรามาดูกันที่ประเทศแรกนะคะ ประเทศแรกคือประเทศอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ประเทศแรกนะคะ คือประเทศไทย ประเทศไทยเราจะออกเสียงว่าไทกัว นักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ ประเทศที่สองล่ะคะ เก่งมากค่ะ ประเทศที่สองนะคะ คือประเทศจีน เราจะออกเสียงว่าจงกัว นักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ ประเทศที่สามล่ะคะ ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ประเทศญี่ปุ่นเราจะออกเสียงว่ายื่อแปนนักเรียนลองออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ อ่าสองประเทศนี้นะคะ ประเทศนี้นะคะ เราเรียกว่าประเทศเกาหลีใต้ เกาหลีใต้เราจะออกเสียงในภาษาจีนว่าหานกัว นักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ อ่าประเทศที่ห้านะคะ คือประเทศอะไรคะ ประเทศเกาหลีเหมือนกัน แต่เป็นประเทศเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือเราจะออกเสียงว่าเฉาเฉียน นักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ เก่งมาก มาดูประเทศต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เราจะออกเสียงว่าเหมยกัว นักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ ประเทศต่อมานะคะ คนจะสับสนว่าสหรัฐอเมริกากับประเทศนี้นะคะ เป็นประเทศเดียวกัน แต่ว่าอันนี้คือประเทศอังกฤษ หรือเรียกว่าสหราชอาณาจักรค่ะ เราจะออกเสียงในภาษาจีนว่าอิงกัว อิงกัว นักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ ประเทศต่อมานะคะ คือประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง นั่นก็คือหลาวโวหลาวโวคือประเทศเก่งมากค่ะ คือประเทศลาวนะคะ หลาวโวก็คือประเทศลาวค่ะ นักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเพื่อนบ้านของเรานะคะ นั่นก็คือประเทศเมียนมานะคะ เราจะออกเสียงว่าเหมียนเตี้ยน เหมียนเตี้ยน นักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ ประเทศสุดท้ายที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วนะคะ คือประเทศอะไรคะ ประเทศนี้ เก่งมากค่ะ ประเทศสิงคโปร์นะคะ ประเทศสิงคโปร์นะคะ เราจะออกเสียงว่าซินเจียพัว ซินเจียพัว เราออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ มาถึงเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของ 你是哪国人你是哪国人นักเรียนลองออกเสียงสิคะ非常好ค่ะ你是哪国人นะคะ แปลว่า คุณเป็นคนประเทศไหน หรือคุณเป็นคนประเทศอะไร เป็นคนชาติอะไรนั่นเองค่ะ คำว่าหนีนะคะ แปลว่า คุณ ชื่อนะคะ แปลว่าเป็น ชื่อ แปลว่าเป็นนะคะ หน่านะคะ แปลว่า ที่ไหน ไหนนั่นเอง กัวนะคะ แปลว่า ประเทศ กัว แปลว่าประเทศ เหยินนะคะ แปลว่าคน ดังนั้นหนีชื่อหนากัวเหรินนะคะ แปลว่า คุณเป็นคนประเทศอะไร หรือคุณเป็นคนประเทศไหนค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับประเทศไป ครั้งนี้เราซื้อจะมาสอนเรื่องโครงสร้างการถามการตอบนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำถามกันเลยดีกว่าค่ะ请问你是哪国人请问你是哪国人นักเรียนลองออกเสียงสิคะ非常好ค่ะคำว่า请问คำนี้นะคะ ก็จะแปลว่า ขอถามหน่อย คำว่า你นะคะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าแปลว่าคุณ ชื่อนะคะ ชื่อแปลว่าเป็น หน่าแปลว่า ที่ไหน หรือไหน กัวนะคะ แปลว่า ประเทศ เหรินแปลว่าคน ดังนั้น请问你是哪国人จึงแปลว่า ขอถามหน่อย คุณเป็นคนประเทศไหนค่ะ เวลาที่มีคนถามนะคะ เราก็จะตอบได้ว่า我是จุดจุดจุด人我是จุดจุดจุด人คำว่า我นะคะ แปลว่า ฉัน ที่เราซื้อเว้นจุดจุดจุดไว้ให้ก็คือ เราสามารถนำประเทศที่เราเรียนไปนะคะ มาเติมลงไปได้เลย ยกตัวอย่างเช่นอะไร เดี๋ยวเราซื้อพาไปดูค่ะ มาถึงตุ้ยฮว่าตุ้ยฮว่าหรือว่าบทสนทนานะคะ อันนี้จะเป็นบทสนทนาตัวอย่างที่เราซื้อนำมาให้นะคะ请问你是哪国人请问你是哪国人ขอถามหน่อยคุณเป็นคนประเทศไหน นักเรียนลองออกเสียงสิคะ非常好ค่ะ เราก็สามารถตอบได้ว่า我是泰国人我是泰国人นักเรียนลองออกเสียงสิคะ非常好ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าจุดๆๆที่เราซื้อเว้นไว้ให้เมื่อกี้ เราสามารถนำประเทศที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วมาเติมได้เลยค่ะ มาถึงตุ้ยฮว่าตุ้ยฮว่าบทสนทนาอันที่สองที่เราซื้อยกตัวอย่างมาให้นะคะคำถามเราจะใช้เหมือนเดิมเลยนั่นคือ请问你是哪国人请问你是哪国人นักเรียนเราออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ非常好请问你是哪国人แปลว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ ขอถามหน่อยคุณเป็นคนประเทศไหน เราก็สามารถตอบได้ว่า我是韩国人我是韩国人นักเรียนเราออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ非常好ค่ะ我是韩国人นะคะ แปลว่าฉันเป็นคนเกาหลีใต้ค่ะ เห็นไหมคะที่เราซื้อทำตัวสีเหลืองเอาไว้นั่นคือ เราสามารถนำประเทศมาใส่ได้เลย และก็สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ มาถึงโครงสร้างการถามตอบแบบที่สองนะคะ การถามตอบแบบนี้จะมีความยุ่งยากซับซ้อนสักเล็กน้อยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ายุ่งยากสักแค่ไหน มาดูที่คำถามของเรากันก่อนดีกว่านะคะ你是英国人吗你是英国人吗นักเรียนเราออกเสียงสิคะ非常好ค่ะ你是英国人吗แปลว่า คุณเป็นคนอังกฤษใช่ไหม เมื่อมีคนถามเราแบบนี้นะคะ เราก็จะตอบไปว่า是我是英国人是我是英国人นักเรียนเราออกเสียงสิคะ非常好ค่ะ ชื่อนะคะ ก็แปลว่าใช่ อันนี้นะคะจะเป็นการตอบรับแบบว่าเราอะเป็นแบบนั้นจริงๆ เช่น เราเป็นคนอังกฤษจริงๆ เราก็จะตอบว่า是我是英国人แต่ว่าถ้าเราไม่ใช่คนอังกฤษ เราก็สามารถปฏิเสธได้แบบนี้ค่ะ不是我是缅甸人不是我是缅甸人นักเรียนลองออกเสียงสิคะ非常好ค่ะ 不是นะคะ แปลว่าไม่ใช่ เป็นการปฏิเสธนะคะ เมื่อเราปฏิเสธแล้วว่าเราไม่ใช่คนอังกฤษ เราก็บอกเขาไปด้วยนะคะว่า我是缅甸人ฉันเป็นคนเมียนมานั่นเองค่ะ มีใครไม่เข้าใจตรงนี้ไหมคะ ไม่เข้าใจสามารถยกมือสอบถามเราซื้อได้เลยนะคะ非常好ค่ะ อ่าอ่านการตอบแบบปฏิเสธอีกสักรอบหนึ่ง不是我是缅甸人เก่งมากค่ะ ตรงประเทศนะคะ เราสามารถใส่ประเทศตามที่เราเป็นจริงได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างเท่านั้นเองนะคะ มาถึงตัวอย่างตุ้ยหัวตุ้ยหัวหรือว่าบทสนทนานะคะ ที่เราซื้อนำมาให้ เมื่อมีคนมาถามว่าหนีชื่อเหล่าวัวเหลินมาหนีชื่อเหล่าวัวเหลินมานักเรียนเราออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะเฟยฉางห่าวนะคะ ตรงประเทศนะคะ เช่นคำว่าเหล่าวอเราสามารถเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะหนีชื่อเหล่าวัวเหลินมาแปลว่าคุณเป็นคนลาวใช่ไหม ถ้าเราเป็นคนลาวเราก็ตอบรับไปว่าชื่อ我是老挝人ชื่อ我是老挝人นักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ แปลว่า ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนลาว แต่ถ้าเราไม่ใช่คนลาวนะคะ เราก็ต้องตอบว่า不是我是中国人不是我是中国人นักเรียนเราออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะเฟยฉางห่าวนะคะ อย่างที่เรารู้กันไปนะคะคำว่าปูชื่อนะคะ แปลว่า ไม่ใช่ ในเมื่อเราไม่ใช่คนลาวนะคะ เราก็บอกเขาไปว่า我是中国人ไม่ใช่ค่ะ ฉันไม่ใช่คนลาว แต่ว่าฉันเป็นคนจีน不是我是中国人ออกเสียงอีกรอบนึงค่ะเฟยฉางหาวค่ะ แปลว่าไม่ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนจีน ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามเราซื้อได้เลยนะคะ มาถึงจั่วเย่จั่วเย่นะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นใบความรู้เรื่องที่เราเรียนกันไปในวันนี้ ด้านล่างก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ โดยมีคำชี้แจงว่าให้ดูรูปแล้วเติมบทสนทนาให้สมบูรณ์นะคะ โดยเราซื้อจะมีบทสนทนามาให้ สาม บทสนทนา จะมีคำถามมาให้แล้วก็ให้นักเรียนเติมคำตอบนะคะ ให้ดูธงนะคะว่าเราซื้อใส่ธงอะไรมาให้ก็ให้ตอบว่าเราเป็นคนอะไรนะคะ ถ้าหากไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใจเจียน。